สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลปรับแผนด่วนเตรียมเรียกตัวแนทฟิลิปกลับคืนจากการปล่อยยืมตัวหลังโจเอลมาตีฟได้รับบาดเจ็บหนัก และต้องพักทั้งฤดูกาลสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ได้ทราบข่าวที่ไม่สู้ดีแล้วว่าโจเอลมาตีฟกองหลังชาวแคเมรูนในวัย สามสิบสาม ปีนั้นได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือ เอ ซี เอ ซึ่งเป็นกรณีเดียวกันกับเวอร์กิลฟันไดเมื่อหลายปีก่อนจนทำให้ในตอนนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นได้ออกมาพูดเปรยไปแล้วว่าโจเอลมาตีฟอาจจะต้องพักรักษาตัวทั้งฤดูกาลซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องมอง หาการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีม โดยด่วน โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูล กำลังตกเป็นข่าวว่า กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตัวของกอนซาโล อินาซิโลกองหลังจากสโมสรสปอร์ติงลิสบอนที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์รวมไปถึงทางด้านของเลวีโคนวิลที่เพิ่งย้ายกลับไปค้าแข้งกับเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในเวลานี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูล จะหวนกลับไปไล่ล่าตัวกองหลังอายุน้อยรายนี้อีกครั้งเพราะเป็นผู้เล่นที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่าง มากแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นล่าสุดได้มีรายงานออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้น กำลังเตรียมที่เรียกตัวแนทฟิลิปกองหลังในวัย ยี่สิบหก ปีให้กลับคืนสู่ทีมโดยด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหลังจากที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลได้ปล่อยตัวกองหลังรายนี้ไปให้กับทางกลาสโกว์เซลติกทีมดังในลีกสกอตแลนด์ยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลแต่ในเมื่อตอนนี้โจเอลมาตีฟได้รับบาดเจ็บหนักนั้น ทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้ว นอกจากจะต้องเรียกแนทฟิลิปให้กลับมาคอย standby ที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยเฉพาะก่อ หารัฐที่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้หรือไม่ ดังนั้นการที่ทีมจะมีแนทฟิลิปอยู่ภายในทีมเอาไว้นั้นคือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูล กำลังจะทำแต่ถึงอย่างนั้นการที่แนทฟิลิปจะได้กลับคืนสู่สโมสรอีกครั้งนั้นตัวของนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆอยู่ดีนั่นก็เพราะว่าเมื่อตัดชื่อของโจเอลมาตีฟออกไปแล้วนั้นลิเวอร์พูลยังเหลือกองหลังให้เลือกใช้อยู่ถึงสี่คนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิลฟานได อิบราฮิมาโคนาเต โจโกเมส และจาเรลคอนซา ดังนั้นถ้าหากแนทฟิลิปกลับคืนสู่สโมสรอีกครั้งแล้ว หลักก็สถานะของเขานั้นน่าจะเป็นตัวเลือกอันดับที่ห้าและถ้าสมมุติว่าลิเวอร์พูลซื้อตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมได้เพิ่มเติมแล้วหลักก็แนทฟิลิปก็จะเป็นตัวเลือกอันดับที่หกไปในทันทีแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเรียกตัวแนทฟิลิปกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนนั่นเพราะตอนนี้แนทฟิลิปเพิ่งจะถูกส่งลงสนามให้กับเซลติกไปเพียงแค่หกเกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่งถือได้ว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลงและลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เรียกตา ว่านักเตะรายนี้คืนได้ตลอดเวลาดังนั้นต้องมาเอาใจช่วยกันให้เยอะๆนะครับถ้าหากว่าแนทฟิลิปถูกเรียกตัวกลับคืนสู่สโมสรอีกครั้งให้เขากลายเป็นผู้กอบกู้ทีมอีกครั้งเหมือนกับการยืนจับคู่กับริสวิลเลียมในช่วงที่ทีมเกิดวิกฤตกองหลังบาดเจ็บทั้งทีมแต่ทั้งคู่ก็สามารถพาลิเวอร์พูลจบอันดับท็อปสี่ได้อย่างสวยงามนะครับ เจอเกนคล็อปยืนยันว่าจะเป็นเรื่องโง่เขลามากๆถ้าหากจะตัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากทีมลุ้นแชมป์เพราะตอนนี้พวกเขากำลังเก็บแต้มได้อย่างบ้าคลั่งเจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบห้า ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ สองถึงศูนย์ จนทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนโดยมีแต้มไล่จี้อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงเหลือเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้น ทางเจอเก้นคล็อปมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่อยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนในเวลานี้นั้นคือทีม ที่จะประมาทไม่ได้เลยเพราะตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังไล่เก็บคะแนนอย่างบ้าคลั่งและอยู่ห่างจากพื้นที่อันดับท็อปสี่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นโดยเจอเก้นคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางสกายสปอร์ตโดยกล่าวว่า ผมรู้สึกว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แปลกประหลาดและบ้าคลั่งมากๆมันเป็นฤดูกาลที่มีการแข่งขันสูงมากที่สุดตั้งแต่เขาเข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูล การแพ้ชนะของทีมหัวตารางนั้น ทำให้อันดับคะแนนเปลี่ยนแปลงได้ ในทันทีเพราะทุกทีมมีแต้มใกล้เคียงกัน แต่ถ้ามีคนมาถามผมว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ซึ่งผมก็จะตอบคนเหล่านั้นไปว่าผมรู้สึกเฉยๆเพราะมันเพิ่งผ่านมาได้ไม่กี่นัดเท่านั้นและหนทางยังอีกยาวไกลแน่นอนว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้นเราไม่สามารถประมาททีมไหนได้เลยแม้แต่ทีมเดียวแอสตันวิลล่ากันเป็นทีมที่มาแรงและแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มการเล่น drop ลงไปเล็กน้อยแต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวสักพักพวกเขาก็กลับมาได้และสิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้แพ้ในลีกมาแล้วหกนัดนั้นยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกับลิเวอร์พูลและผมคงจะเป็นคนที่โง่เขลามากๆถ้าหากว่าจะตัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากสารระบบการเป็นทีมลุ้นแชมป์ใช่พวกเขาแพ้ไปเยอะแต่พวกเขาก็ชนะได้เยอะและเก็บคะแนนได้หยอก หางเป็นกอบเป็นกำตามปกติแล้วทีมที่แพ้เกินสามนัดต่อฤดูกาลนั้นมักจะเป็นทีมที่หมดลุ้นแชมป์แต่ในสายตาผมแล้วผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นกรณีพิเศษเพราะพวกเขาเก็บคะแนนได้เยอะมาก และยังไม่เคยเสมอกับทีมไหนเลยในฤดูกาลนี้ดังนั้นผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมคู่แข่งแย่งแชมป์แข่งกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ซึ่งตัวของผมนั้นจะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดโดยในตอนนี้สื่อหลายสำนักต่างมองว่าทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้จะเหลืออยู่เพียงแค่สามทีมเท่านั้นในตอนนี้นั่นก็คือลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสื่อหลายสำนักต่างมองว่าโอกาสของพวกเขานั้นน่าจะไปได้ไกลที่สุดแค่ลุ้นอันดับท็อปสี่เท่านั้น แต่ในเมื่อบอสของเราบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ดังนั้นเราก็คงต้องเชื่อคำพูดบอสดูบ้างนะครับ คาลเบิร์กประกาศความร่วมมือเป็นสปอนเซอร์กับลิเวอร์พูลต่อเนื่องอีกสิบปีซึ่งรวมๆแล้ว ทั้งลิเวอร์พูลและคาลเบิร์กจะร่วมมือกันยาวนานมากถึงสี่สิบสองปีซึ่งเป็นความร่วมมือยาวนานมากสุดในพรีเมียร์ลีก และสโมสรทั้งคู่เริ่มเป็นพันธมิตรความร่วมมือกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งนับว่าเป็นหุ้นส่วนหลักและคาลเบิร์กเองก็เคยเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อ ช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลเองก็มีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จซึ่งแต่เป็นที่โด่งดังสุดก็เป็นการคว้าสามแชมป์ในปี สองพันหนึ่ง และการคว้า ยู ซี แอล สองพันห้า หลังจากนั้นในปี สองพันสิบ ก็เป็นสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์แทนแต่คาลเบิร์กก็เป็นสปอนเซอร์บีของสโมสรอยู่ โดยสัญญาจะยาวไปถึงปี สองพันสามสิบสี่ ทางด้านผอ.ฝ่ายการค้าของสโมสรเบลและที่เผยว่า เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คาลเบิร์กยังคงเป็นสมาชิกหุ้นส่วนกับสโมสรต่อออกไปอีกสิบปีพวกเขาเป็นมากกว่าหุ้นส่วนเขาเป็นผู้สนับสนุนที่แท้จริงของสโมสร สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ